คำถามในแวดวงการทูตวันนี้ก็คือว่าสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นจะยุติอย่างไร ถึงแม้ว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยจะบอกพยายามไม่ใช้คำว่าสงคราม แต่ว่าสำหรับโลกข้างนอกแล้วเขามองว่านี่คือสงครามแล้วครับ ไม่ใช่แค่ปะทะที่เรียกว่า clashes แต่นี่คือ war ศัพท์ทางการจะใช้อย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับคนไทยและคนกัมพูชาผมเชื่อว่ามันคือสงคราม ช่องทางทางการทูตที่จะเป็นกลไกหาทางเจรจาสงบศึกมีอะไรบ้าง สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงเรียกประชุมฉุกเฉิน เวลาที่นั่นจะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันศุกร์ซึ่งจะตรงกับประมาณตีสองเวลาบ้านเราดึกๆคืนนี้ครับ อีกช่องทางหนึ่งแน่นอนอาเซียน อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียฐานะประธานอาเซียนปีนี้ก็ต่อสายมาแล้ว เมื่อคืนนี้ต่อสายถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายก ต่อสายไปถึงฮุนมาเน็ตในฐานะนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และออกข่าวด้วยครับ อันวาบอกว่าได้เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศหยุดยิงทันที และหาทางเจรจา ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นบทบาทที่อันวาต้องแสดง แต่จะได้ผลหรือไม่ยังไม่แน่ชัด ดูเหมือนว่าถึงแม้เมื่อคืนนี้อันวาจะต่อสายถึงทั้งสองผู้นำ แต่เช้าวันนี้ก็ยังมีการปะทะกันตรงชายแดนอยู่ดี อาเซียนนี่คงจะอยู่ในฐานะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าโลกข้างนอกก็จะมองว่าอาเซียนเป็นเครื่องมือกลไกภูมิภาคที่พยายามจะแสดงบทบาทเป็นแกนนำของสันติภาพความร่วมมือ แต่แม้กระทั่งเรื่องพม่าเนี่ยซึ่งยาวนานมาเกือบสี่ปีหลังจากที่มินอ่องหลายก่อรัฐประหาร วันนี้ก็ยังไม่สามารถแสดงบทบาทอาเซียนในการระงับศึกให้มีการหยุดยิงได้ มีหนำซ้ำยังเกิดเรื่องไทยกัมพูชาขึ้นมาอีก เรื่องพม่ายังไม่ไปถึงไหน เรื่องไทยกัมพูชาก็ตูมตามขึ้นมา ทั้งไทยและกัมพูชาเดิมทีเนี่ยอาสาจะเป็นคนกลางที่จะช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาพม่านะครับ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ไทยพม่ากลายเป็นคู่กรณีพิพาทเรื่องใหม่สำหรับอาเซียนขึ้นมาอีก จึงเป็นความท้าทายสำหรับอาเซียนที่น่าหนักใจพอสมควร กรณีคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติคงจะเกิดขึ้นก่อน ที่จะมีประเด็นว่าอาเซียนจะเดินไปทางไหน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินั้นก็คือ พิจารณาข้อร้องเรียนจากฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่ต้องเรียกว่าฟ้องไปที่ ยู เอ็น เอส ซี ขอให้มีการประชุมเร่งด่วนเพื่อ ยุติสงครามโดยกล่าวหาฝ่ายไทย ว่าเป็นผู้ริเริ่มก่อน และก็ภาษาที่ใช้ก็อย่างที่คาดการณ์กันได้แล้วครับ คือกล่าวหาว่าไทยเป็นผู้ ก่อเหตุและ ใช้เครื่องบินถล่มโจมตี ฝั่งไทยเรา ก็คงจะต้องตอบโต้ด้วยเอกสารยืนยันว่าฝั่งกัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อน และอาจจะ กล่าวหากัมพูชาถึงขั้นมีการก่ออาชญากรรม สงครามเพราะ ปืนใหญ่ที่ยิงมานั้นลงในจุดที่เป็นพลเรือนมีพลเรือนเสียชีวิต จำนวน ต้องถือว่ามาก ในกรณีการปะทะ เพียงวันเดียว และเป้าหมายที่ลงนั้น ไม่ใช่เป็นจุดหมายเป้าหมายทางทหารแต่ประการใด สิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือ คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินั้นเนี่ยมีสมาชิก สิบห้า ประเทศ แต่ที่ มี อำนาจใช้วีโต้ ห้า ประเทศ อเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีน และรัสเซีย ประเทศใดประเทศหนึ่งในห้าประเทศนี้ใช้สิทธิวีโต้มติใดๆที่เสนอก็จะตกไป เราจับตาดูที่สำคัญคือจีนรัสเซีย จะเข้าข้างกัมพูชาหรือเปล่า ผู้สังเกตการส่วนใหญ่มองว่าทางตะวันตกคืออเมริกาฝรั่งเศส อังกฤษนั้นน่าจะเข้าใจจุดยืนไทย แต่จีนซึ่งถ้าผมติดตามดูแถลงการทางการของจีนก็ดูเหมือนพยายามจะวางตัวเป็นกลาง รัสเซียนั้น จะค่อนไปทางกัมพูชาหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้น จดหมายร้องเรียนจากนายกกัมพูชาส่งไปที่ ประธาน คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติของเดือนนี้ คืออาซิม อิฟติกาอามัด จากปากีสถาน ปีเดือนหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นคราวของปานามา ซึ่งคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศ บังเอิญไปร่วมประชุม ยู เอ็น เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาความยั่งยืนอยู่พอดีกับจังหวะที่เกิดเหตุชายแดนและที่นายก กัมพูชายื่น เรื่องไปที่คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ คุณมาริศก็คงจะต้องเตรียมเอกสารที่จะตอบโต้ให้กับตัวแทนของไทยเราในคณะมนตรีความมั่นคง เป็นการประชุมลับด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันคงไม่มีอะไรลับหลังจากที่มีมติออกมา นั่นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่ไทยเราจะต้องแสดงความสามารถทางด้านการทูต เพราะตอนนี้สมรภูมิรบเนี่ยมีอย่างน้อยสามแห่ง สมรภูมิจริงตรงชายแดน สมรภูมิสงครามข่าวสารในโซเชียลมีเดียและการนำเสนอข่าว และสมรภูมิการทูตที่สหประชาชาติและในอาเซียน การที่เราจะทำให้เรื่องราวของเราที่ภาษาสื่อสารฝรั่งเขาเรียก narrative คือเรื่องเล่าเรื่องเล่าของเราเนี่ยไปถึงทั้งโลกให้ชัดเจนต่อเนื่องและเชื่อถือได้มากกว่ากัมพูชา คือการที่ฝั่งไทยเราจะต้องมีการทำงานอย่างเป็นเอกภาพด้านการสื่อสารทั้งภายในและระหว่างประเทศ สื่อระหว่างประเทศรวมไปถึงการที่ต้องเล่าและนำเสนอหลักฐานข้อมูลให้กับนานาชาติได้รู้ตลอดเวลาในทุกจังหวะจากนี้ไปครับ ดังนั้นสามสมรภูมิรบนี่ทดสอบความสามารถของไทยเราทั้งทางด้านกองทัพกระทรวงต่างประเทศและสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ต้องทำงานเป็นหน่วยบูรณาการทุกมิติของการทำศึกครั้งนี้ครับ